ค่าวฮ่ำต๋ามใจ๋ผู้เขียนก้อมตี้ 1513 ตี้มาของก๋านจ๋ำวสาของพระสังฆเจ้าเถรวาท ก้อนไก่แต่งแต้มโดยต้านเจ้าพระครูวิมลศิลปกิจ วัดพนาลัยเกษม ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายครับ ยอหัตถัง ตั้งยองหว่างกิ้ว ตึง 10 นิ้วต่างดวงบุปผา น้อมสักการะบรมสัตถาพระสัทธรรมาพระสังฆเจ้า วันนี้เป๋นวันแฮมค่ำมาเข้าเดือน 10 เหนือเฮาแต๊ตัก ฮีตฮอยดั้งเดิมต้องเสริมส่งนัก คือก๋านอยู่เฝ้าเซาเตียว เพราะฤดูนี้มีพืชใบเขียวงอกงามป่งเหี่ยว รวมตึงข้าวกล้า องค์พระมุนีจึงจี้เน่อข้าหื้อพระสังฆาหยุดยั้ง ย่างเตียวสันถีหาตี้จอดจั้ง พักอยู่ตี้หั้น 3 เดือน ทำตั๋วน้อมนบดั่งกบเสมือนจ๋ำศีลอยู่เฮือนของแม่ลูกน้อย ป๊นฤดูฝน 3 เดือนจ่องห้อยแล้วก้อยทยอยไปนั่น สาเหตุตี้มานั้นนาเจียงจั้น เพราะภิกขุหั้นนั้นนา เตียวตี๋นย่างลัดไฮ่สวนนาหนา พืชผลนั้นกาข้าวกล้าต๋ายเสี้ยง เหล่าปรัชญานั้นกาหม่นเมี่ยง จึงไปร้องเรียนปุทธะ ว่าศิษย์โคดมได้ข่มเหงนะประจ๋ำตั๋วหน้าธานี โดยเหยียบย่ำลัดพืชผักดีหลีเสียหายมากมี หื้อได้สั่งห้าม หื้อฤดูฝน 3 เดือนป๊นข้าม ก้อยออกเตียวตางนั้นเต๊อะ บรมสัตถาจึงมาอิงเมอะ เป๊อะผโยชน์แก้วเกื้อกูล อันใดเดือดฮ้อนซ้อนทับปานปูน บ่เป๋นแก้วกูลแก่คนจาวบ้าน หื้อได้ละเสียอย่าเปียมาต้าน ต้องเมตต๋างามค่ำเจ๊า จึงบัญญัติหนาสังฆานั้นเล่า หื้อได้จ๋ำเข้าเซาเตียว แฮม 1 ค่ำนั้นเดือน 10 แลเหลียว นับเถิงตึงเตียวเดือนเกี๋ยงเป็งหั้น ฮ้องเข้าวสานั้นกาว่าอั้น เป๋นฮีตฮอยอันเดี๋ยวนี้ ดังนั้นสังฆาเถรวาทจี้ปฏิบัตินี้น้อมนำ วันนี้ต้องทำอธิษฐานหั้นเข้าวสานั้นทุกต๋นทุกองค์แต๊แลนายเหย